สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้วันที่ สิบ ของการอยู่ใน state quarantine นะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายก็จะมีการ swab เป็นครั้งที่สองนะครับ ซึ่งผลจะออกในวันที่ สิบเอ็ด ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ครับ วันพรุ่งนี้คงจะได้ กลับบ้านกันนะครับนะ บรรยากาศที่นี่ช่วง สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีการปรับตัวกันพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ กินอาหารนะครับ การนอนนะ การ ใช้ชีวิตประจำวันที่อยู่ในเฉพาะในห้องนะครับ ที่อยู่เฉพาะในห้องนะ ก็มี มีการสั่งอาหารจากข้างนอกมาทานบ้างนะครับ นะ มีเพื่อนๆโทรมานะครับ ทำงานบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะตามความ ทำตามเท่าที่จะทำได้นะครับ ในเรื่องของของงานนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เข้ามากักตัวด้วยกันเนี่ยก็ ก็สบายดีทุกคนนะครับ สบายดีทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้ช่วง เที่ยงหรือช่วงบ่ายโมงครึ่งเนี่ย ตอนที่ลงไปสวอปนะครับ เดี๋ยวผม จะมีบรรยากาศช่วงนั้น ให้ดูอีกนิดนึงอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำ- สำหรับการสวอปครั้งที่สองนะครับ นะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทีมงานทุกคน ครับ ที่เข้ามาอยู่ในสถานกักตัวของ ของรัฐนะครับ ช่วง สิบ วันที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวช่วงเที่ยงยังไงเรา มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับการสวอปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา สิบหกนาที นะครับ วันนี้บริเวณตึกที่ผม กักตัวอยู่เนี่ย มีเจ้าหน้าที่มาพ่นฆ่าเชื้อทุกชั้นเลยนะครับ ถือว่าเป็นมาตรการที่ดี อันหนึ่งที่ ที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับคนที่เข้ามากักตัวในที่นี่นะครับ วันนี้ตอนเย็นเนี่ย ช่วงบ่ายที่ผ่านมาไม่ใช่ตอนเย็น ช่วงบ่ายที่ผ่านมาหลังจากที่ผมไป สวอปเสร็จเนี่ย มีผู้ที่ต้องเข้ามากักตัวเนี่ย เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะชาวพม่านะครับ ชาวพม่านะก็หลายคนอยู่เหมือนกัน เท่าที่เห็น จากในรูปที่เพื่อนส่งมาให้ดูนะครับ นะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ถือว่าเป็นมาตรการอย่างหนึ่งที่เขาเข้ามาดูแลทุกคนในตึกนี้นะครับ ในเรื่องของให้ทุกคนปลอดเชื้อนะครับ นะ ก็เลย แจ้งให้พวกเราทราบนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ตอนนี้ผมกำลังจะเตรียมไปสวอปรอบที่สองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดึงคีย์การ์ดแป๊บหนึ่งนะครับ เรากำลังเดินทางไปที่พื้นที่ตรวจสวอปนะครับ เดี๋ยวเจอกันตรงพื้นที่นะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างนะครับนะ พื้นที่โดยรวมนะครับ พื้นที่โดยรวมของที่สเตทวารันตีนะครับ นะ พื้นที่ที่จะเราจะตรวจสวอปนะครับ ก็อยู่ตรงหลังรถสองแถวสีส้มๆนะครับ อันนี้คือบริเวณที่เราจะต้องตรวจสวอปกันวันนี้ นะครับ นี่คืออาคารนะครับในการกักตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศ โดยรวมนะครับ บรรยากาศดีนะครับ วันนี้บรรยากาศดี นะครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ คนไม่ค่อยเยอะ นะครับ คนไม่ค่อยเยอะวันนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับบรรยากาศรอบๆ วันนี้ผมลืมเอาแอลกอฮอล์ลงมานะครับ รีบนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาติดลงมา อ่ะ เดี๋ยวยังไง ก็ รอฟังผลพรุ่งนี้นะครับ ว่าผลการตรวจสวอปครั้งที่สองเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้ดูบรรยากาศ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกา ยี่สิบนาที ตอนนี้ผมกำลังจะเตรียมไปสวอปรอบที่สองนะครับ ครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านล่างนะครับนะ พื้นที่โดยรวมนะครับ พื้นที่โดยรวมของที่ สเตทวารันตีนะครับ นะ พื้นที่ที่จะเราจะตรวจสวอปนะครับ ก็อยู่ตรงหลังรถสองแถวสีส้มๆนะครับ อันนี้คือบริเวณที่เราจะต้องตรวจสวอปกันวันนี้ นะครับ นี่คืออาคารนะครับในการกักตัวนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ คนไม่ค่อยเยอะ นะครับ กำลังจะถึงห้อง ฝากน้องก็ซื้อขนม ภาพรวมของการสวอปครั้งที่สองวันนี้นะครับ คนน้อยนะครับ สวอปเร็ววันนี้วันนี้ไม่ได้ยืนนะครับวันนี้นั่ง นั่งแล้วก็สวอปเข้าไปนะครับ ก็ ครั้งแรกผมโดนสวอปจมูกด้าน ด้านซ้ายนะครับวันนี้ก็ข้างขวา นะ ก็ถือว่าก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกระคายเคืองนักเท่าไหร่ ยังไงก็พรุ่งนี้คงจะได้กลับบ้านกันนะครับ นะถึงวันที่เรารอคอย นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ทิ้งแมสนะครับนะทิ้งแมสแล้วก็เสื้อผ้าที่ผมสวมไปสวอปเมื่อกี้เนี่ย ก็จะ ซักมาเลยนะครับซักเอาไว้นะแล้วก็ได้เปลี่ยนชุดใหม่อาบน้ำสระผมนะครับนะครับ นะ อันวันนี้สำหรับวันที่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับเป็นการตรวจสวอปรอบที่สองนะ คิดว่า เราจะผ่านมันไปด้วยดีนะครับขอบคุณครับ
There's nothing in all the world I need when I have you here beside me. Here beside me. So you could give me wings to fly and catch me if I fall and pull the stars down from the sky. So I